สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ โตไปกับเราโตไปกับ Hope ค่ะ วันนี้เราจะมาชวนทำนี่เลยค่ะ ไก่ NewOrleans เราไม่ได้ทำในเตาอบนะคะ วันนี้เราทำในกระทะกับหม้อหุงข้าว เดี๋ยวเราจะมาดูความแตกต่างกันนะคะ คนที่ไม่มีเตาอบก็ทำได้สบายมากค่ะ ก่อนจะไปดูวิธีทำนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เราจะมาเริ่มจากการตั้งกระทะนะคะ ใช้ไฟอ่อนใส่เนยลงไปนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พอเนยละลายดีนะคะ เราก็จะใส่หอมใหญ่สับลงไปค่ะ
หอมใหญ่ค่ะ หอมใหญ่อันนี้แปดสิบกรัมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็ตามด้วยกระเทียมค่ะ กระเทียมอันนี้สี่สิบกรัมนะคะ เป็นกระเทียมสับนะ เป็นกระเทียมจีนสับนะคะ ใครจะใช้กระเทียมไทยอะไรก็ได้นะคะ สี่สิบกรัมนะคะ เดี๋ยวเราจะผัดเขาให้สุกเลยนะคะ ตัวความหวานของ หอมใหญ่จะได้ออกมาเต็มที่เลยนะคะ เนี่ยผัดเขา นี่ค่ะ พอเขาสุกประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะ ใส่ ซอสพริกลงไปนะคะ หนึ่งร้อยกรัมนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยซอสมะเขือเทศค่ะ หนึ่งร้อยกรัม นี่ค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ แปดสิบกรัม สำหรับตัวความหวานนี่เราปรับได้เลยนะคะ ใครชอบหวานชอบน้อยชอบ หวานน้อยหวานเยอะก็ปรับได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะคนให้เขาเข้ากันดีก่อนนะคะ ตามด้วยเกลือนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ ซอสหอยนางรมนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ประมาณไปเลยนะคะ นี่ ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ สองช้อนโต๊ะนะคะ โดยประมาณใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ เราก็คนให้เข้ากันนะคะ ผงปาปริก้าค่ะ สองช้อนโต๊ะค่ะ สำหรับออริกาโนปาปริก้านี่ก็ตามชอบเหมือนกันนะคะ แต่วันนี้เราจะใส่ออริกาโนไป หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เขาเข้ากันดีนะคะ
เราจะใส่ตัวพริกไทยป่นลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ พอดีช่วงนั้นวิดีโอตัดต้องขอโทษด้วยค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตักน้ำผึ้งใส่เข้าไปนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ นี่ค่ะ ลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันดีนะคะ นี่คนให้แตกไปเลย นี่ค่ะ คน พอทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ นี่แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่ตัวเนยลงไปค่ะ เนยนี้ห้าสิบกรัมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ
คนจนกว่าตัวเนยจะละลายนะคะ
นี่ค่ะ พอเนยละลายดีแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ ปิดไฟค่ะ ปิดไฟได้เลยนะคะ
ตอนนี้ซอสของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งเขาไว้ให้เย็นตัวลงนะคะ
ไปนะคะ เราก็ นี่ค่ะ ปีกไก่นะคะ ปีกไก่กลางนะคะ เราก็หั่นเป็นชิ้นมีทั้ง ตัวปีกไก่กลางแล้วก็ปลายปีกนะคะ เนี่ย
ทั้งหมด แปดร้อย กรัมนะคะ ใส่ลงไปในอ่างผสมได้เลยค่ะ
ตอนนี้ซอสของเราเย็นตัวลงแล้วก็ เทลงไปเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ ผสมเขาให้เข้ากันดีนะคะ นี่ค่ะ
พอไก่ของเรานะคะเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใช้แรปปิดไว้ แล้วหมักเขาไว้อย่างต่ำสองชั่วโมงนะคะ หมักไว้ในตู้เย็นนะคะ ใครมีเวลาก็ใส่ตู้เย็นหมักไว้ข้ามคืนได้เลยค่ะ แต่สำหรับวันนี้เราจะหมักเขาไว้หกชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเรากลับมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ
นี่ค่ะ พอไก่ของเราได้ครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะตั้งกระทะนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ นี่ค่ะไก่ของเรานะคะ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็จะ เอาไก่ของเรานะคะ ใส่ลงไป แบบนี้เลย เอาที่ เนื้อเยอะๆใส่ไว้ตรงกลางนะคะ เราไม่ได้ตัดเนื้อออกอันนี้ ที่นี่มีแบบนี้ เราก็จะใส่ลงไปแบบนี้ แล้วนะคะ เราก็จะปิดฝา นะคะ ทิ้งไว้ประมาณสักห้านาทีเดี๋ยวกลับมากลับไก่ของเรากันค่ะ นี่ค่ะ พอผ่านไปห้านาทีนะคะ เราก็จะมา นี่ค่ะ กลับด้านนะคะ นี่ค่ะ เรายังใช้ไฟอ่อนอยู่นะคะ เราก็ปิดฝา
ทิ้งไว้อีกห้านาทีนะคะ
พอผ่านไปอีกห้านาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาดู กลับด้านอีกรอบนึงค่ะ นี่เราเอาด้านนี้เข้านะคะ
แล้วเราก็จะเอาน้ำซอสที่เราหมักเนี่ยนะคะ ราดลงไปบนไก่ของเราเลยค่ะ เพื่อที่จะให้ไก่ของเรานะคะ ชุ่มนะคะ แล้วก็รสชาติกลมกล่อมมากขึ้นนะคะ แล้วเราก็ปิดฝาค่ะ ทิ้งเขาไว้อีกห้านาทีนะคะ
นี่ค่ะ ครบนาทีแล้วนะคะ เราก็จะเปิดดูค่ะนี่ ตอนนี้ไก่ของเราสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเขาขึ้นได้เลยค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะเอาไก่ของเรานะคะ มาใส่ไว้ในนี้เลย เรียงให้สวยๆเลยนะคะ เราก็ ราดซอสของเราลงไปเลยนะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะไปทำชีสราดตัวไก่กันค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใช้ไฟอ่อน ใส่เนยลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คนจนกว่าเนยละลายนะคะ
เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่มอสซาเรลล่าชีสลงไปนะคะ นี่ค่ะ ตามชอบนะคะ อันนี้เราใส่ไปหนึ่งถ้วยนะคะ เราก็ปิดฝาค่ะ ปิดฝาเขาไว้แบบนี้นะคะ จนกว่าเขาจะละลายนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ชีสของเราได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปราดตัว ไก่ของเราเลยค่ะ
นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะราดเขาไปตอนที่เขายังร้อนๆแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเขาเย็นตัวลงไปแล้วเนี่ย ตัวชีสเขาจะจับกันเป็นก้อนค่ะ นี่ราดลงไปแบบนี้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าน่าทานสุดๆเลยนะคะ
เป็นไงคะ ไก่ NewOrleans ชีสยืดของเรา เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหมเอ่ย เราจะมาดูนะคะ ความยืดของชีสนะคะ ให้ดูแบบนี้ เป็นไงคะ ยืดสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ
แบบในกระทะเสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปทำในหม้อข้าวกันค่ะ
ในส่วนของไก่ที่เหลือนะคะ เราก็จะทำในหม้อข้าว เนี่ยหม้อข้าวของเราเนี่ยนะคะ โดยการเอาไก่ ของเราเนี่ยนะคะ ลงไปเรียงในหม้อข้าว นี่ค่ะ
เราจะเรียงเอาชิ้นใหญ่ไว้ด้านล่างนะคะ แล้วตัวปลายปีกเนี่ยไว้ด้านบนนะคะ
พอเรียงได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่ซอสลงไปเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ
เราจะใส่ตัวซอสไปแค่พอดีกับไก่นะคะ เราไม่ได้ใส่ไปหมดนะ นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอา ตัวเขาไปใส่ในหม้อหุงข้าวแบบนี้ค่ะ
ปิดฝา
เสียบปลั๊ก
แล้วก็กด คลุกค่ะ
เดี๋ยวเราจะตั้งเขาไว้แบบนี้นะคะ ประมาณ ห้า นาทีแล้วเราก็จะคอยเปิดเช็คเขานะคะ คือหม้อตัวนี้มันไม่มีระบบอุณหภูมิให้เราตั้ง มันก็จะไฟร้อนนะคะ ร้อนตลอดเวลากลัวไก่ของเราจะไหม้ เดี๋ยวเราจะมาคอยเช็คเขาค่ะ
นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะคะ นี่เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับด้านเขานะคะ นี่ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะติดนะคะ คนเขานะคะ นี่ ให้ทั่วนะคะ ปิดไว้อีกรอบนึงค่ะ ปิดไปเลย
ปิดไว้แบบนี้เลยค่ะ แล้วรอให้ไฟเขาเด้งขึ้นมานะคะ
นี่ค่ะตอนนี้หม้อของเรานะคะเด้งกลับเข้ามาแล้วนะคะ เป็นอุ่นแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะนี่เขาเด้งกลับมาเองนะคะนี่ นี่ค่ะ ในหม้อคือสุกไวมากนี่ค่ะ เพราะว่าความร้อนเขาอบอยู่ในนี้ตลอดนะคะ นี่ค่ะน่ากินสุดๆไปเลย เดี๋ยวเราจะมาจัดจานกันค่ะ
ค่ะ อันนี้คือ NewOrleans ในกระทะนะคะ กับชีสยืดๆ เห็นไหมคะ ส่วนอันนี้จะเป็น NewOrleans ในหม้อข้าวนะคะ เอามาบางส่วนนะ นี่เป็นไงคะ ฉ่ำๆแบบนี้เลย เลือกได้สองแบบเลยนะคะ สำหรับเนื้อก็น่ากินมากๆ ฉ่ำมากๆเลยค่ะ อันนี้ยังร้อนๆอยู่นะคะ อันนี้ก็ยังร้อนอยู่เช่นกันนะคะ ชีสยืดๆแบบนี้เลย มาดูใกล้ๆนะคะ คือไก่น่าทานมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่นะคะ เมนูนี้พลาดไม่ได้จริงๆค่ะ ปาร์ตี้ที่บ้านต้องมีนะคะ ทำในกระทะก็ได้ ทำในหม้อหุงข้าวก็ดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันนะคะ ว่าจะน่าทานขนาดไหน เนื้อฉ่ำๆแบบนี้นะคะ เป็นไงคะ บอกได้คำเดียวค่ะว่าละลายในปากมาก ฉ่ำสุดๆไปเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ